นะ อันนี้จะเป็นจุดที่เราใช้ในการโจมตี พี่ต๋อมยกตัวอย่าง วันนี้จะสอนเรื่องการเข้าเป้าแข็ง ทีนี้ กรณีที่เราจะฝึกเนี่ย เราก็มาดูว่าเราจะฝึกส่วนไหน ในที่นี้เนี่ยพี่ต๋อม ขอยกตัวอย่างเป็นส่วนนี้ก็คือฐาน นะ บริเวณฐานของนิ้วชี้กับนิ้วกลาง พอเวลาเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย วิธีฝึกขั้นแรกให้เราทาบ เออ ทาบกับเป้า เป้าแข็งของเรา ตำแหน่งก็ตามที่เราฝึก เช่นลิ้นปี่หรืออะไรก็ตามสูงต่ำกว่านี้แล้วแต่เรา ทีนี้ เวลาฝึกเราจะยืนด้วยท่ายืนพิราบ เดี๋ยวพี่ต๋อมจะแปะลิงก์รูปภาพท่ายืนเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝึกครั้งหนึ่งเนี่ย ต่อท่าเนี่ยควรฝึกสัก สี่สิบ ครั้ง มาสเตอร์โอยาม่าเนี่ยท่านได้พูดเอาไว้ในหนังสือคาราเต้ของท่าน แล้วพี่ต๋อมก็ลองมาฝึกตามเนี่ย ก็ได้บทเรียนอะไรดีๆเพิ่มเสมอเลย พอฝึกตามไป การที่เราจะชกของแข็งครั้งแรกถามว่าเราเนี่ยต้องใส่กำลังมากไหม ไม่ต้องใส่กำลังมากนะ ช่วงแรกเราจะเน้นความแม่นยำ หายใจเข้าดึงมือกลับ อันนี้มือข้างที่รอไว้เตรียม หายใจออกเป่าปาก เห็นปะ เราจะเอาจุดเนี้ยฝึก ให้เกิดความเคยชินครับ แล้วเราจะสามารถทนความเจ็บปวดได้ อีกอย่างก็คือเมื่อฝึกแล้วอ่ะ ถ้าเราชกลมแขนเรามันจะยืดตรงสุด แต่ถ้าเราชกเป้าแขนมันจะหย่อน การหย่อนแขนเนี่ยช่วยลดแรงสะท้อนกลับที่เกิดขึ้นหลังจากเราปะทะกับเป้าไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่ต๋องทำให้ดูอีกทีนะ เข้า ออก เข้า ออก ทีนี้พอชินแล้วเนี่ยเราก็สามารถค่อยๆเพิ่มความแรงได้ เช่น เนี่ย มันก็จะเป็นลำดับขั้นตอนของมันไป สำหรับใครที่สนใจก็ฝึกเอาได้ พี่ต๋อมทำวิดีโอไว้ให้ โอเค?